ค้ามาตรงนี้คุณลูกค้ามาตรงนี้คุณลูกค้ามาตรงนี้
คุณลูกค้า
คุณลูกค้าตัวหอมอ่ะ
ดู
ได้ไปไหมครับเนี่ย
โอ้สวยทุกคน ไม่ต้องซูมแล้วจบ
คุณ
สวัสดีครับสวัสดี
นี่
ลูกค้า
ครับฝากเนื้อฝากโซด้วยนะครับ
นี่คุณลูกค้าหรือแมงกะพรุนหัวกระสุนคะหน้าใสมากค่ะ
นี
คุณลูก่ค้าเลิศ
ขายขายเลย คุณลูกค้าอะไรมาคะ
เอาคุณลูกค้าเชิญค่ะคุณลูกค้า
คุณลูกค้ามีไหมยังคะดิฉัน
มีแล้วครับติดแล้วครับผมติดแล้วครับ
คุณลูกค้าเอามาอีกตัวหนึ่งได้ไหมคะเป็น2ตัว
อ๋อได้ครับผมใช่แล้วพี่ใช่
คุณลูกค้า one man stand เหรอคะ
ใส่แล้วนะคะโอเค
แล้วครับผม
คุณลูกค้าวันคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
คุณมี
ใช่ครับวันนี้โซโล่เดี่ยวคนเดียว
อ๋อคุณลูกค้า
คุณลูกค้า
ฝากพี่ๆช่วยด้วยนะครับ
คุณลูกค้าคะเราต้องเอา
ไม่ต้องช่วยแล้วค่ะ
ของเธอเหรอ
ไฟหนีเลยจ้ะเพราะว่าโอ้โห
มาในนามแบรนด์เฉย
คุณลูกค้าใส่
อ๋อแนว
ครับช่วยแล้วขาย
เป็นแมงกะพรุนหัวกระสุนแล้ว
แบรนด์
ใช่ที่กรุงเทพใช่ครับ
ค่ะ
คุณลูกค้าทำให้พวกเราตื่นขึ้นมา
คุณเอกกี้ประกบคุณลูกค้าหน่อยค่ะ
โดยเฉพาะพี่เอกกี้
สวัสดีครับทุกคน
คุณลูกค้า
นี่
โอ้โหคอมเมนต์เยอะมาก
คุณลูกค้านั่งในใจทีมงานค่ะ
คุณลูกค้านั่งในใจทีมงานได้นะคะว้าย ทีมงานแรดมาก
ทีมงานหมามุ้ยมากค่ะทีมงานหมามุ้ยมาก
ทีมงานรันคุณมาก
โอเคครับผม
มานี่เดี๋ยวก่อนให้เห็นมาคุณลูกค้า ทีมงานหมามุ้ยมากเลยค่ะ
มา
ทุกคนคุณลูกค้าน่ารักไหมถ้าคุณลูกค้าน่ารักกด1ให้หน่อย
ทีมงาน พันมากค่ะ
ช่วยกันกดหนึ่งหน่อยครับให้กำลังใจครับ
ยังไม่จับเวลานะเพราะว่ายังไม่อยากจับเวลา มีไม่จับเวลาได้ไหมอ่ะ
ตื่นเต้นมาก
อย่าอยู่นานๆใช่ไหม
คุณลูกค้าไม่ต้องตื่นเต้นเลยค่ะ
ทำไมครับ
อยู่นานๆได้ไหม
ไลฟ์ครั้งแรกพี่ช่วยผมด้วย
ฮะ
ชื่ออะไรก่อนลูก
จริงๆครับ สวัสดีครับทุกคนกวินนะครับมาจาก Exology นะครับ
กวิน
กวิน
พี่ชื่อศรีพันธ์นะคนนี้
กวิน
ครับผมพี่เอกกี้
ชื่อเอกชัย คนนี้ชื่อธัญเรศ
คนที่ชื่อซอเฮียง
เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอครับ
นี่ธัญเรศจ้ะ
ใช่คนนี้ชื่อซอเฮียงจ้ะ
ซอเฮียงโอเคครับ
สายเยียง เขาเป็นเจ้าของแผงจ้ะ
ใช
โอ
ใช่
่
เคครับผม
พวกพี่เป็นเลขาธิการินีที่นี่นะจ๊ะ
โอเคครับ
แล้วกวินมีแฟนหรือยังคะ
กวิน
โสดครับผม
โส
พี่
ดโสด
ตาย
วันนี้ในเมื่อกวินโสดเราให้เวลา1
ได้มาเร็วมาเลย
ชั่วโมงตรงนี้
1 ชั่วโมงเลยเหรอขอบคุณครับ
กวิน
แล้ววันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวพี่จ่ายเอง
นี่
แล้วเดี๋ยวกวินเสร็จแล้วกวินแต่งงานตรงนี้เลยเนาะโอเค
เฮ้ย เลยเหรอพี่
จ้ะ
กวิน
เร็วมาก
แล้วกวินนั่งหน้าเหมือนเป็นเจ้าของแผงอะ
กวินเอาสื่อไปเลยจ้ะ
ผม
กวินเอาอะไรมาลูก
จะบังผมบังพี่ไหมเนี่ย
ไม่บางจ้ะไม่ต้องกลัว
ไม่บางเดี๋ยวพี่เอาเถยหน้าออกเอง
พี่เอกกี้ไปนั่งเป็นเพื่อนน้องสิ
เดี๋ยวพี่ไปเหยอหน้าเสนอหน้าเองได้
พี่เอกกี้ไปนั่งคู่กวิน
น้องก็เหงา
นั่งยังไงวะแล้วหน้าฉันกับหน้าน้องเขา
ไม่เป็นไร
นั่นแหละ
โอเคครับ
ตอนเราเด็กๆเราก็ไม่ได้หน้านี้
เพื่อเราจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกัน
อ๋อ
เพื่อเราจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกัน
งั้นเธอต้องโผล่หน้ามาด้วยสิกวินขายอะไรลูก
ครับวันนี้มากับครีม Exology นะครับทุกคน
เดี๋ยวนะ
เอาเลยไหมพี่
ฟังเพลงก่อนเดี๋ยวนะกวินแป๊บนึงนะมีเพลงจะมอบให้กวินกับพี่เอกกี้ก่อน
อย่าไปจับเวลาน้องเขายังไม่ได้ขายเลยนะยังนี่นางเมย์ เดี๋ยวพูดเวลาจ้ะ
หนึ่งสองสามเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
นักดนตรีกำลังหาคีย์แป๊บหนึ่งค่ะ
ชื่อแปลกๆนะครับนักดนตรี
นักดนตรีใช่จ้ะ
อ๋อโอเคครับ
นักดนตรีเราเรียกว่านักดนตรี
ใช่จ้ะกวินนะ
โอเค
ยุค90จะเล่น
ครับ
ถือไว้จ้าลูก
นี่น้อง
อาจเป
ทีมงาน
็นเพราะเราพี่ร้องเลยนักดนตรีไม่พอไม่เป็นไรจ้าพี่เอ คู่กัน
กวินจบจากที่ไหนจ๊ะ
มาแต่
ชาติไหน
กวินจบจากที่ไหนมาลูก
ไหน
จบจากจุฬามา
อ้าวจุฬาฉันรักจุฬา
รักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจ
เป็นเจ้าสาว
ของกัน
ขี่ไม่เจอเดี๋ยวก่อนพี่คนแบบพ่อกับลูกตบ
นะคะ ไม่ พี่เอรักกันไม่ต้องมีคีย์แล้วค่ะกวินหอมพี่เอกกี้ค่
นี่ ไม่ได้ เด็กจุฬาเหมือนลูกเหมือนหลานนะ
เมื่อไหร่
เรียนจบยังลูกเรียนจบแล้วใช่ไหม
เพราะเรา
จบแล้วพี่จบแล้วครับผมจบแล้วครับ
จบแล้วเหรอ
คู่กัน มาแต่ชาติไหน เพลงพ่อลูกเพลงพ่อลูก
กวินมันสู้กวินมันสู้กวินมันสู้ รักเธอตลอดไ
รัก
เอ
ตลอดไ
ป
อ
ป
อยากช่วยลองมากเลยลองไม่เป็น
เป็นลมหายใจ
เพลงโคตรเก่า
ของกวินและเฮีย
กวินเปิดม่านเจ้าสาวหน่อย
เปิดม่านเอ้ย
กวิน
ผิดม่าน
กวิน
อ๋อข้างบนข้างบนเหรอโทษโทษ
กวิน ไม่ข้างล่างค่อยเปิดคืนนี้
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ ตะกร้าอยู่ไหนคะเขาบอกตะกร้าอยู่ไหน
ตะกร้าขึ้นนะครับทุกคน
ราคาเอาราคาก่อนดีกว่ากวินราคาเท่าไหร่เอ่ย
กวิน